เอา สูงจังอยากตัวตัว สูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้ แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้า เอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา เรา เขา รังแก ร้องงอแง ร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง ครั้นยอมเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง จูบจนฉันโต พี่คงยังรักและคอยเป็นห่วงแสนห่วง เมื่อผิดหวังให้กำลังใจ ทั้งปวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้าเหมือนมองเป็นเด็กเล็กนั่น ขี่คอจนเกือบสูงชันจ้องมองบนฟ้านั้น บอกเอาไว้นาน พี่ชายที่แสนดี บอกเอาไว้นาน พี่ชายที่แสน ดี
ปรบมือให้เด็กๆด้วยนะคะ และนี่ก็คือ แรงบันดาลใจนะคะ สำหรับพวกเราที่ มีความสมบูรณ์ทางการมองเห็น ไม่มีความบกพร่องทางการมองเห็น น้องๆอาจจะ โชคไม่ดีสักเท่าไหร่ ที่บกพร่องทางการมองเห็นทางตาเนื้อ แต่น้องๆมีโอกาส ที่ไม่บกพร่องทางตาใจ ซึ่งมีโอกาสเท่าๆกับพวกเรานะคะ วันนี้มันเชื่อว่าโมเมนต์เมื่อสักครู่ จะทำให้พวกเราทุกคน เห็นตาใจเข้าไปด้วยกันนะคะขอบคุณ น้องๆทุกๆคนที่ เป็นกำลังใจให้พวกเรา จากตาเนื้อ ได้เข้าสู่ตาหัวใจนะคะขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกสักครั้งค่ะ